จ้ะทุกคน เบิ่งธรรมชาติเด้อ กล้องอยากส่ายจักหน่อยนะจ้ะเนาะ เพราะว่าถือ ยายนา บ้านนาฟ้าใส พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติแต่เช้าเนาะพี่น้อง มื้อเช้ายายนาไปธุระตั้งเอาไว้ กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้ว เบิ่งธรรมชาติเด้อทุกคน จ้ะ ดอกไม้สวยๆ นะจ๊ะ หน้าบ้าน อันนี้สีขาวเด้อพี่น้อง อันนี้สีขาว จ้า ขอบคุณค่ะ คุณหนูจันทร์เนาะจ้ะเนาะ มาให้กำลังใจมื้อนี้ จ้า ส่งหัวใจโอบกอดมาให้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่ง ดูความสวยงามจ้ะ เมื่อวานฝนตกใส่นะจ๊ะเนาะ ฝนตกใส่ออกดอกเต็มเลยนี่ บ้านนี้บาน อันนี้กำลังบาน จ้ะ เป็น ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณธิติวุฒิ สวัสดีเจ้าบ้านจ้ะ รู้จักอยู่จ้า รู้จักอยู่ มื้อนี้ยามเช้าก็พามาชมดอกไม้หน้าบ้านเนาะพี่น้อง ถนนหน้าบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณคุณธิติวุฒิเด้อ แล้วก็คุณหนูจันทร์เนาะจ้า แล้วก็ยายจันทร์พาแซ่บเนาะจ้าเนาะ เข้ามามื้อนี้ พ่อใหญ่นิคมจ้า มาให้กำลังใจยายนา รู้จักจ้า บ่รู้จักจั่งใดเนาะ เป็นไงเนาะ อยู่บ้านฝนตกบ่ เมื่อคืนนี่บ้านยายนาฝนตกนะจ้า เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อ ดอกไม้บานเต็มเลย พอมามื้อนี้ นี่กำลังออกดอกเด้อพี่น้อง นี่กำลังออกดอก จ้า มื้อนี้เด้อเพิ่นไหว้ครูกันจ้า ก็เลยยากจักหน่อย หาดอกไม้ให้เด็กน้อยเนาะจ้าเนาะ ก็เลยยากจักหน่อย เป็นอากาศกล้องส่ายบ่เนาะ เพราะว่ายายนาพาเบิ่งดอกไม้หน้าบ้าน มื้อนี้อากาศแจ่มใสจ้า